สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ คุณแม่ย่านะคะ ส่งคลิปวิดีโอที่แกกลับบ้านเกิดนะคะ ที่เมืองเล็กๆที่ Acerno นะคะ มาฝากวาน แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ว่าต่างจังหวัดหรือชนบททางอิตาลีนะคะ หมู่บ้านกลางหุบเขาเล็กๆนะคะ ว่าเป็นบรรยากาศเป็นยังไงช่วงนี้นะคะ เพราะว่าหมู่บ้าน Acerno นะคะ อยู่กลางหุบเขาล้อมรอบไปด้วยหุบเขาหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก่อนก็คือเขาเรียกว่าไอ earthquake นะคะ ก็คือไอแผ่นดินไหว หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ จมไปกับแผ่นดินไหวนะคะ ทีนี้หลายปีเลยค่ะ กว่ารัฐบาลเขาจะมาสร้างให้ใหม่นะคะ ทีนี้ก็สร้างได้ บางคนก็ย้ายมาที่ปฏิปายาค่ะ คนเฒ่าคนแก่ก็อยู่ที่เดิมนะคะ ไม่ได้ไปไหน มันหลายปีมาแล้วค่ะ เป็นร้อยปีมาแล้ว นี่ วันนี้มากับแจร่านะคะ แล้วก็เทลไอสุนัขตัวใหญ่ๆนี่นะคะป้ามีนาแล้วก็คุณแม่ย่านะคะ ก็เลยส่งวิดีโออินคลิปมาให้ดู ให้วานอยากจะไปที่ Acerno นะคะ เพราะว่าอยากให้วานกับครอบครัววานไปเดินด้วย แจร่าก็แบกเทลนะคะ ไอสุนัขตัวนี้ขึ้นรถมานะคะ จากปฏิปายามาถึง Acerno นะคะ ก็ประมาณ 16 กิโลนะคะ ก็นั่งขับรถมาก็ประมาณ 15 หรือ 20 นาทีนะคะ บนภูเขานี้มันจะเป็นคือขับรถนะคะ ทุกคนมันจะเป็นซอกแซกนะคะ ทุกคนวันไปครั้งไหนนะคะ ต้องมีอาเจียนแล้วก็เวียนหัวตลอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางที่วนเขานะคะ ทางแคบๆวนเขาตลอดต้องขับให้มันระมัดระวังนะคะ แต่ที่นี่เขาดีหน่อยขับรถเก่งมากเลย เขาระวังมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุเท่าไหร่ นี่ค่ะมันมีคลองน้ำไหลผ่านตรงช่วงภูเขานะคะ ทุกคนธรรมชาติมากๆเลย บรรยากาศดีมากๆเลย ได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงนกร้องนะคะ บรรยากาศดี คุณแม่ย่ารู้นะคะ ว่าวานชอบแบบธรรมชาติแบบนี้ก็เลยส่งวิดีโอมาเผื่อวานจะไปหาท่านนะคะ ท่านอยากให้ไป แต่สามีวานไม่ไป สามีวานแกชอบความสะดวกสบาย แกไม่ชอบผจญภัย แต่วานแจล่าคุณป้าแล้วก็คุณแม่ย่าเนี่ยค่ะ จะชอบผจญภัยมากๆ ชอบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติแบบเงียบๆแบบนี้ ขนาดสุนัขมันยังดีใจเลยค่ะ ที่ได้มาเดินแบบนี้ เพราะมันเป็นธรรมชาตินะคะ เสียงแม่น้ำเสียงน้ำไหล จากภูเขานะคะ ลงมาแบบนี้ธรรมชาติ
Vedi
นี่เทลก็
girini.
อารมณ์ดีนะคะ มีความสุขได้วิ่งเล่นเต็มที่ไม่ต้องกักบริเวณเฉพาะในบ้าน
Pietra all'altra.
ถ้าหน้าร้อนนะคะ ที่นี่ก็จะอากาศพอดีเลยค่ะ 22-23 องศา แต่ถ้าหน้าหนาวนี้นะคะ ก็นี่ค่ะหิมะลงหิมะตก ช่วงหน้าร้อนนี่คะคนเขาก็จะมาจัดปิกนิกแถวนี้นะคะ เยอะมาก มันจะมีที่ให้จัดปิกนิกนะคะ แต่ที่นี่แบบธรรมชาติเขายังให้ เขาสงวนนะคะ ให้ธรรมชาติไม่อยากให้มาจัดนะคะ ก็เอาไว้ดู ก็จะมีเป็นของเจ้าของด้วยเห็นไหมคะ มีของเก่าคงจะมีเจ้าของนะคะ ที่ทิ้งไว้แบบนี้ เหมือนนาเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ก็จะหินโขดหินเยอะมากๆ มีเห็ดด้วยค่ะ แต่ก่อนคุณย่าก็บอกว่ามีเห็ดด้วย เขาก็มาเก็บเห็ด เห็ดตาตูโฟนะคะ เห็ดดัง ก็จะมาเก็บ แล้วก็เอาหมามาด้วยนะคะ หมา มันจะมีหมาสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่สำหรับเก็บเห็ดตาตูโฟ เห็ดดังนะคะ แพงที่สุดในโลกของคนอิตาเลียนนะคะ มันมีสถานที่ให้เก็บ มีด้วยนะคะ ก็จะพาไปด้วย แล้วก็เห็ดปูชี่นี่นะคะ ที่นี่ก็มี เวลาเขาหาเห็ดเขาก็จะหาแข่งกันนะคะ ที่นี่ เขาหากินแบบธรรมชาตินะคะ ก็เหมือนต่างจังหวัดบ้านเรา ใครที่อยู่บ้านติดภูติดเขาเนาะ ก็จะหากินตามภูตามเขานะคะ พวกผัก พวกปลานะคะ ที่นี่ก็เหมือนกันที่ Acerno นะคะ เมืองเล็กๆเอง
Stanno dormendo. Sento.
Poi sono morti.
Ma come sono morti così?
Che cosa?
I girini.
คุณป้ามีนาบอกว่ามีลูกอ๊อดด้วยนะคะ ลูกอ๊อดไม่รู้ว่าลูกอ๊อดปลาหรือว่าพวกกบเขียดนะคะ คุณป้ามีนาชี้ให้แม่ย่าดู มันเป็นกลุ่มนะคะ สีดำๆ อยู่ตรงห้วยนะคะ ตรงที่น้ำมันไหลออกมา เพราะน้ำมันใสมากนะคะ มันก็เลยมองเห็น แม่ย่าก็จะเลยจะโยนหินลงไป เพื่อจะรู้ว่านะคะ ว่ามันมีลูกอ๊อดจริงๆ แต่ถ้าใครรู้นะที่อยู่เมืองนอกนานๆนะคะ ถ้าตามลำห้วยแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นลูกอ๊อดของปลาหรือกบหรือเขียดนะคะ นี่เป็นลูกเป็นดำๆแบบนี้นะคะ นี่ธรรมชาติมากๆเลย บางคนเขาก็มาจับปลานะคะ แถวนี้ คนในหมู่บ้านนะคะ เจล่าก็ชอบเดินเขา เดินขึ้นเขาแบบนี้ เจล่าชอบธรรมชาติ ถ้าไปด้วยกันกับวานนะ เดินได้ทั้งวันค่ะ
Una. E Matteo? Teo? Vieni, amore.
นี่
Teo?
แกเล่าว่าอากาศเย็นนะคะ ช่วงเช้าอากาศมันจะเย็นมาก ก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาว เพราะมันอยู่ในภู มีของกินเพียบเลยผักนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือเขาหมู่บ้านในชนบทนะคะ ต่างจังหวัดบ้านนอกนะคะ ของคนอิตาเลียนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะไม่มีครบนะคะ ทุกคน จะไม่มีครบเหมือนที่ปฏิปายะนะคะ ปฏิปายะมันเป็นตึกใหญ่ มันเป็นหมู่บ้านใหญ่ แต่ Acerno เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ไม่กี่ครัวเรือนเอง
No.
วานก็ไปหลายครั้งแล้ว เหมาะที่จะไปพักผ่อนนะคะ แต่อยู่นานไม่ได้ เหมือนกับต่างจังหวัดนะคะ เหมือนเรามาทำงานที่กรุงเทพแล้วกลับต่างจังหวัดไปเยี่ยม แบบนี้แต่ให้อยู่ตลอดไม่ได้นะคะ ก็คือเหมาะที่จะไปพักผ่อนคลายเครียดแบบนี้นะคะทุกคน
Temeraria, zia Mina, eh. E certo, l'equilibrista.
นี่คุณป้ามีนากำลังทำอะไร กำลังดูปลา กำลังดูปลามันไหลตรงน้ำนะคะทุกคน ตรงน้ำใสๆ แกบอกว่าเห็นปลา แกก็เลยไปดู แกก็เลยข้ามไปดู เทลก็อยากข้ามไปด้วย แต่เทลกลัวน้ำนะคะ ไม่ลง เทลหนาว
Ha rinunciato.
คุณป้ามีนาบอกว่า เออ น้ำมันเย็นสบาย เดี๋ยวมันมีตรงร่องนะคะ แกนึกว่าจะมีปลา อาจจะผ่านตรงนั้น แกก็เลยข้ามไปดู พอขากลับมา แกบอกว่าข้ามไปไม่ไหว กลัว ก็เลยกลับมาค่ะ ป้ามีนา
Faccio
อากาศมันเย็น ดูเทลมีความสุขมากๆ ได้ปล่อยเป็นอิสระ ไม่ต้องใช้ไอ้สายจูงแล้ว ถ้าได้มาถึงป่านะคะ เจล่าก็มีความสุข เจล่าไปนอนเสาร์อาทิตย์ที่ Acerno นะคะ เราทุกปีนะคะ ครอบครัวของเราก็จะไปพักผ่อนที่โน่นนะคะ ประจำทุกปีช่วงซัมเมอร์ หนีร้อนนะคะ ไปพึ่งเย็น ดูบรรยากาศ อันนี้ก็คือประตูนะคะทุกคน มีประตูเก่าแก่นะคะ ตั้งนานแล้ว นี่เจล่ากับแจมม่าเดินไปก่อน คุณย่าเดินตามหลัง ดู เหมือนภู เหมือนภูเหมือนเขาต่างจังหวัดบ้านเราเนาะ บรรยากาศดีมากๆ เลย คุณแม่ย่าก็ถ่ายวิดีโอ เก็บภาพมาให้วานนะคะ เอามาฝากคนไทยทุกคนนะคะ ว่าต่างจังหวัดที่ Acerno เป็นยังไง ก็เหมือนบ้านเรานะคะ คนอิตาเลียน ทางใต้นะคะ ก็จะวัฒนธรรมและความเป็นอยู่นะคะ ก็จะคล้ายๆ บ้านเรา เดินออกกำลังกายเหนื่อยแล้วนะคะ ก็จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ ทั้งใจล่าคุณป้าแล้วก็คุณแม่ย่านะคะ นี่ มีความสุขมากๆไอ้เตียว ตัวใหญ่ด้วย เป็นสุนัขที่เขาใช้เลี้ยงแกะนะคะทุกคน ตัวใหญ่มากแค่2 ขวบเอง ตัวเบ้อเริ่มเลย แจล่าเอาใส่รถมาด้วยขับรถ แล้วก็ไอ้เทลมาด้วย น่ารักมากๆเลยนะ เวลาอยู่บนรถนะคะ ดูบรรยากาศทุกคน ดู เหมือนน้ำตก เล็กๆน้อยๆ นี่น้ำที่ไหลตาม ซอกหินบนภูเขานะคะทุกคน
Che cosa?
ไหลมาจากบนภูเขา ก็จะเป็นคลองน้ำแบบนี้ ให้สัตว์เนาะก็กิน
Mm.
มีหมาป่าด้วยนะคะทุกคนที่นี่ ตอนกลางคืนเวลาเราขับรถผ่านนะคะ ก็จะมีหมาป่า มีกระรอกนะคะ วิ่งผ่าน นี่ป่าพวกนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดด้วย ในช่วงเห็ดออกนะคะ เห็น คุณลุงที่เขามีบ้านอยู่อาแช่นนะคะ ก็มาเก็บในช่วงหน้าเห็ด มาเก็บเหมือนกัน
Raccoglie le more.
เจล่ากำลังเก็บเล็บแมวหมากเล็บแมวบ้านเรา บูรี่นะคะบลูเบอรี่ บลูเบอรี่อีสานบลูเบอรี่ป่าของคนอิตาเลียน
Sto chiamando a te.
ที่นี่เขาเรียกมอลละนะคะทุกคน นี่มันอยู่ตามสายน้ำแบบนี้นะคะ ธรรมชาติ เจล่ากำลังเก็บ ถ้าบ้านนะมันก็จะถุงไปด้วยนี่นะคะ ลูกมันเป็นแบบนี้ บ้านทางอีสานเขาเรียกบักเล็บแมวนะคะทุกคน เกิดตามธรรมชาติ เยอะมากๆดูค่ะ นี่เก็บกินตามธรรมชาติไม่ ปลอดสารพิษค่ะทุกคนค่ะ นี่ใจลาก็เอาภาพมาฝากด้วย แม่ยาก็เลยถ่ายภาพมาด้วย เวลาเขาไปเดินนะคะ มันเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ วันก็เลยโอเคเอาลงให้ ทุกคนดูดีกว่าว่าชนบทในอิตาลีมันเป็นยังไง ไปแล้วค่ะทุกคนนำภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากวันนี้ ขอบคุณทุกคนเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ